พี่หนิงอิมมามาแล้วค่ะ วันนี้พี่หนิงมาทำไฮไลท์สีขาวนะ reference ลูกค้าบอกว่าอยากได้ไฮไลท์สีขาวทั้งหัวนะคะ แล้วก็ตัดผมบ๊อบน่ารักมากนะคะนะพี่หนิงจับไฮไลท์ทั่วศีรษะนะคะ ลูกค้าบอกว่าพี่หนิงคะไม่เอาใหญ่นะคะ เอาทั่วศีรษะเล็กๆ น่ารักตะมุตะมิกนะคะ พี่หนิงก็จับไฮไลท์ทั่วหัวเลยนะคะนะ แล้วก็ลงสีเทาขาวเลยนะคะนำเทรนด์แฟชั่นเลยนะคะ สังเกตการจับไฮไลท์ของพี่หนิงนะคะ เราจะจับเป็นชั้นๆ เวลาเสยนะคะ หรือแสกปัดซ้ายปัดขวานะคะ หรือจะม้วนแบบกิ๊บเก๋น่ารงน่ารักนะคะ จับเส้นแบบตุมุตะมิเหมือนลูกค้าเลยน่ารักมากนะคะ เห็นไหมมันจะเชื่อมต่อกันสวยมากนะคะนำเทรนด์นำแฟชั่นมาจับไฮไลท์สวยๆกับพี่หนิงเลยนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวพี่หนิงลดราคาให้ อยากได้แบบไหนเดี๋ยวจัดให้นะคะนะลูกค้าฟอกจับไฮไลท์ทำสีนะคะ แล้วอบไอ้น้ำด้วยทรีทเมนต์อิมมานะคะ แล้วเราก็ใส่วิตามินผมแบรนด์อิมมานะคะ ตอนนี้นะคะ ลดราคาทรีทเมนต์จาก สี่เก้าเก้า เหลือ สองเก้าเก้า นะคะ วิตามินจาก สี่เก้าเก้า ค่ะ สองเก้าเก้า นะคะ จัดส่งฟรี มาทำไฮไลท์สวยๆกับพี่หนิงเลยนะคะรสรสเฉิดเฉิดต้องพี่หนิงอิมมาค่ะ สวยเลิศเชิด